สบายดีพี่น้องเว้ยสุภทุกคนน้องสุบอนพี่น้องจ๋าเหมือนเพราะว่าเสียดหมกไก่แล้วค่ะพี่น้องจ๋าหมกไก่อัน หมกเครื่องในไก่ค่ะ ผสมกับเนื้อค่ะอย่างละไอ้โลนึงค่ะนี่นะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะคะเพราะว่าขอตำคือไอ้เครื่องเครื่องเคียงก่อนค่ะหรือว่าเครื่องอันสมุนไพรเฮาเนาะอันเนาะ เครื่องเทศหรือว่าอหย่างนี่แหละค่ะ เครื่องเคียงค่ะมี หมกพริกค่ะเพราะว่าใส่ลงไปจ้ะหมกพริกแต่ก็ ใบ พริก ตะไคร้ หอมกระเทียมค่ะ แป๊บนึงค่ะเพื่อขอตำค่ะแป๊บนึงนะคะเด้อนี่ ไก่ของเฮาค่ะเครื่องในไก่พันในซอยค่ะแป๊บนึงนะคะเพื่อขอตำเครื่อง เคียงของเฮาก่อนค่ะแป๊บนึงค่ะหมกไก่ใส่วุ้นเส้นเด้อพี่น้องเออสูตรนี้บอกเลยเลยแซ่บอีหลีค่ะ เดี๋ยวพี่ว่าขอตำปกๆก่อนนะคะน้องจ้าไอ้พริกแกงเฮาก็ตำละเอียดเลยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าจะเอาไก่ลงเลยค่ะ พี่วุ้นเส้นของเฮาอยู่นี่ค่ะนี่วุ้นเส้นค่ะ พริกแกงของเราตำเสร็จเรียบร้อยพอจะเอาไก่ใส่แล้วนะคะแล้วเราก็จะปรุงกันค่ะ ใส่ไก่ลงไปค่ะ ไม่ไก่กันค่ะ นะคะ ก็สิผัดในบือๆจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ว่าก็สิงวกงวก ไก่ค่ะค่ะไก่เข้ากันกับอันนี้ก่อนค่ะ แต่ว่าได้ตำเกลือใส่ไปเลยเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าได้ปรุงดอกตำเกลือใส่ในพริกไปเรียบร้อยแล้วค่ะ หมกเครื่องในไก่ ใส่วุ้นเส้นค่ะวิธีเฮ็ดง่ายๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ พริกแกงเพราะว่าก็ตำเอาเองค่ะ ใส่หอมใส่กระเทียมใส่ตะไคร้ใบมะกรูดข่าบ่ได้ใส่เด้อพี่น้องค่ะ อันนี้คือสูตร แม่แพรวาเฮ็ดให้กินเด้อค่ะนี่ ว่าสิปรุงเลยเด้อค่ะเด้อ ใส่รสดีลงไปค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้าแม่ติ๋วปลาร้านัวแม่ติ๋วค่ะ ใส่สักสองทัพพีก่อนนะคะเนาะแป๊บหนึ่งนะคะเด้อ ใส่ผงนัวลงไปค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายของเฮาค่ะ บ่ใส่เลยก็บ่แซ่บค่ะผงนัวคือว่าใส่ เรียบร้อยค่ะขาวค่ะ ขาวโป๊ะเลยค่ะ อร่อยสูตรเด็ดอยู่ตรงนี้นี่แหละค่ะ ขอหยวกหยวกกันด้วยค่ะเด้อ ไม่ว่าให้เบิ่งทุกขั้นตอนนะคะตั้งแต่ตำพริกเนาะค่ะเนาะ บ่ได้กักบ่ได้หยังค่ะ วิธีหมกไก่ใส่วุ้นเส้นนะคะเอาวุ้นเส้นลงค่ะพี่น้องค่ะ วุ้นเส้นลงค่ะ วุ้นเส้นลงไปตำใส่กันด้วยค่ะ เอาเงาะเอาเงาะใส่กันด้วยค่ะ นี่ค่ะสูตรนี้เลยค่ะ ง่ายๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ ง่ายๆง่ายๆทำง่ายๆเลยค่ะนี่ ที่เห็ด นี่หมกไก่ หมกเครื่องในไก่ใส่วุ้นเส้นค่ะ ลองเฮ็ดกินมึงเด้อพี่น้องเด้อ สูตรนี้นะ ไอ้สูตรฝั่งลาวเด้อค่ะสูตรพ่อแม่แพรวาเฮ็ดให้กินตั้งแต่น้อยๆเด้อค่ะแต่กี้น่ะบ่ได้ใส่เครื่องในเด้อพี่น้องไก่สับเอาค่ะ ไก่เป็นตัวนี่ล่ะแนวเลี้ยงไก่หลายเนาะค่ะก็ขาไก่เป็นตัวเนี่ยค่ะ สับใส่ค่ะ โปกโปกโปกเลยค่ะ สับละเอียดเด้อพี่น้องค่ะ เพิ่นเฮ็ดขายตลาดก็แบบนั้นค่ะแบบนี้ล่ะค่ะ แต่ว่าแต่แพรวามาเฮ็ดดัดแปลงค่ะบ่ได้ใส่สับค่ะใส่เป็นตอนค่ะใส่เครื่องในค่ะ ตำให้เพิ่นเข้ากันเนาะค่ะเนาะให้เครื่องเข้ากันแป๊บนึงค่ะแพรวาขอตำให้มันเครื่องเข้ากันเนาะค่ะคลิปสิยาวเนาะค่ะเนาะเพื่อสินึ่งสิหยังอีกเนาะค่ะแป๊บนึงนะคะพี่น้องค่ะแพรวาจะใส่ไข่พร้อมค่ะลืม ลืมให้เบิ่งพร้อมค่ะแป๊บนึงนะคะใส่ไข่ก่อนค่ะ ใส่ไข่เพื่อให้เขาจับก้อนเนาะค่ะเนาะ บ่ให้เขาเละ ให้เพื่อให้เขาจับก้อนกัน เพราะว่าใส่หาไข่คือเก่าค่ะ สูตรเพื่อว่าใส่ไข่หาฟองค่ะ ซื้อมาแย่หาเลยค่ะคืออือฮึ เดี๋ยวเพื่อว่าขอโคเร่โคเร่โขกเข้ากันเนาะค่ะแป๊บนึงค่ะเพราะว่าขอใส่น้ำปลาร้าเพิ่มเนาะค่ะเพื่อไอ้น้ำวุ้นเส้นเพื่อจะดูดกินความนัวเนาะค่ะเนาะ ใส่ลงไปตะพี่หนึ่งค่ะ ใส่อีกหน่อยหนึ่งค่ะ คือว่าเสร็จสิ้นค่ะแปลว่าก็จะใส่ต้นหอมเนาะค่ะเนาะแป๊บนึงค่ะใส่หอมเลยพี่น้องค่ะยั่วๆไปค่ะ ยั่วๆอีกรอบค่ะ แต่ว่าใส่สำเร็จเรียบร้อยบ่ได้เด้อค่ะบ่ต้องซีมค่ะกะเอาค่ะ สูตรนี้แล้วอร่อยแท้แน่นอน แต่เดี๋ยวขอมาเบิ่งตอนแพรวาหมกแล้วค่ะเนาะคลิปมันสิยาวค่ะพี่น้องค่ะได้เบิ่งตอนแพรวาหมกค่ะคลิปมันสิยาวจ้าแป๊บนึงนะคะแต่พี่น้องจ้าไผอีตูทั้งนั้นแล้วค่ะเด้อไว้นั่งดักค่ะ เดี๋ยวว่าจะหมกก่อนเด้อค่ะเด้อบ่ให้เบิ่งตอนหมกหรอกค่ะเพราะว่าลมพัดลมมันแห้งหลายเปิดเปิดเพราะว่าฮ้อนหลายค่ะแป๊บนึงเดี๋ยวหมกเดี๋ยวแพรวาสิให้เบิ่งค่ะแป๊บนึงเด้อค่ะเด้อจ้าดีด้วยค่ะ เดี๋ยวแพรวาจะจะห่อเนาะค่ะเนาะแป๊บนึงค่ะเด้อเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันค่ะ พัดลมกำลังอื้ออยู่ค่ะแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวแพรวาขอห่อก่อนค่ะใส่ใบนั่งดักทีหลังค่ะ ใส่จังหน่อยก่อนค่ะใส่ตอนจังหน่อยก่อน ตอนค่ะ ได้ได้มกหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะนี่ได้พ่อสิตัดออกค่ะแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวขอมาเบิ่งกันค่ะแป๊บหนึ่งค่ะแต่พี่น้องจ๋าเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะได้พ่อสิเลี้ยงค่ะใส่ค่ะ เลี้ยงใส่ดีๆค่ะได้จังมกหนึ่งสองเลยสองสี่ หกแปดสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามแต่สิบสี่มกค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเราจะไปนึ่งกันเลยนะคะ ไปนึ่งกันเลยค่ะไปเบิ่งกันหนึ่งกันด้วยกันเนาะแป๊บหนึ่งนะคะเด้อพี่น้องจ๋ามาลองเปิดเบิ่งก่อนนะคะเนาะเปิดจอบเบิ่งก่อนค่ะ ว้าวพี่น้องครับผม อย่างสวยเลยค่ะอย่างสวยเลยจ้า พวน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  แล้วถามมาถามมาเปิดซิมเลยค่ะเนาะแต่เดียวเนาะค่ะเนาะแป๊บนึงนะคะเด้อแป๊บนึงจ้า จ้าพี่น้องจ๋าเปิดผอบจ้านี่สุกแล้วค่ะพี่น้องค่ะสุกแล้วจ้า น่ากินไหมคะน่ากินไหมคะแพรวาเปิดห่อหนึ่งค่ะนี่ดิ ตั้งมาหันเลยค่ะ น่ากินไหมคะพี่น้องเมืองสีสันค่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะร้อนๆเลยค่ะ ทำกินก็ไรทำขายก็ดีนะคะมากินน้ำแพรวาเด้อพี่น้องเด้อ มากินน้ำแพรวาค่ะบ่อะไรห้างแพรวาก็สิไปจวดที่กันนะคะหิวแห้งนะคะ หิวเข่าค่ะ หิวมากๆเลยค่ะ หมกไก่ใส่ หมกเครื่องในไก่ใส่วุ้นเส้นค่ะ สูตรฝั่งลาวนะคะนี่ สูตรแม่เฮ็ดแพรวาใหญ่ขึ้นมากบ่แม่นใหญ่ขึ้นมากดอกแบบว่าผู้ความก็ได้กินแบบนี้แหละค่ะเพราะว่าแม่เพิ่นเฮ็ดให้กินค่ะแต่ว่าอยู่ฝั่งลาวใส่ไก่เป็นตัวเนาะพี่น้องเนาะใส่ไก่เป็นตัวสับโปกโปกโปกเอาเบิดกระดูกเลยเด้ บ่ได้เอาบ่ได้เอากระดูกออกเด้สับเอาเบิดกระดูกเลยค่ะ เอาเบิดกระดูกเลยค่ะเพราะว่า เฮาสิไปเลาะออกเนาะมันเป็นไก่บ้านนะนะมันก็ได้เนื้อน้อยเดียวค่ะก็สับใส่กันเลยจนละเอียดค่ะพี่น้องจ๋า แซ่บแซ่บเลยแม่เพิ่นพาเฮ็ดแบบนี้ค่ะใส่วุ้นเส้นค่ะมึงแน่ค่ะ น่ากินบ่ค่ะนี่ค่ะ หมกไก่ใส่วุ้นเส้นค่ะหมกหมกไอ้เครื่องในไก่ใส่วุ้นเส้นค่ะ น่ากินบ่คะพี่น้องจ๋ามากินน้ำแพรวาเด้อพี่น้องเด้อ มากินน้ำแพรวาจ้ะพี่น้องจ๋า จ้ะพี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตามกดกระดิ่งจ้าเพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของสาวลาวพากินแพรวานะพี่น้องเนาะพี่น้องเผื่อว่าเบิ่งคลิปแพรวาขอพบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าค่ะ อย่าเจ็บอย่าไข้ยังใส่ได้หลายจ้ะพี่น้องจ้า มาค่ะเอาผู้ละหมกผู้ละหมกไปกินเด้อพี่น้องเด้อมาเอาไปกินค่ะ ผู้ละหมกเลยค่ะจวดจาดน้ำกันค่ะ ตะแซ่บบ่ค่ะตะแซ่บบ่ หมกไอ้เครื่องในไก่ใส่วุ้นเส้นเด้อพี่น้องเด้อสูตรนี้นะสูตร สูตรฝั่งลาวค่ะสูตรอันแม่เพิ่น พาเฮ็ดค่ะ สังแม่ม่อนเพิ่นพาเฮ็ดค่ะสังอันแม่แพรวานี่ค่ะเพิ่นเสียชีวิตแล้วค่ะ เพิ่นพาเฮ็ดค่ะคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้จ้าบ๊ายบายจุ๊บๆจ้า